เฮ้ยกลับหายครับผม อึอึหมดแดง เฮ้ย อึอึอุ้ยหมดแดงพี่น้อง โอ้โห เสือกครับผมเสือกตึงครับพี่น้อง โอ้โหลากลงไปพุ่น โอ้โห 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 สวัสดีครับพี่น้องกลับมาเจอกันอีกแล้วครับ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม วันนี้มาล้างแค้นหนูไม้สางปูแหลมครับนี่ ที่เขาได้ตัวหนึ่งไป อยู่มุมนั่น แล้วก็รุดตัวหนึ่งได้ตะขน มาเมืองอีกโอ้ยห้อยกินเพียบเลยพี่น้องครับ ห้อยมันมาหากิน น่าที่เหลืออยู่ตัวเดียวครับหนู ห้อยเกล็ดเข่าเขาจนหมดหมด มันครับนี่ ขี่ มันน้อยๆครับผม เหลือก็สิเหลือหนูใหญ่ล่ะ นี่ถ้าผมใส่ไว้นี่ เกล็ดเข่ากินจนหมด ฮะ จัดการครับพี่น้อง ใส่เลย ออมสาคือเก่า ใส่บ่หลายดอก จักหาหกลังก็พอครับหมานี่ ชึบ ต้องมัดดีๆครับ น้ำเล็ก พาตกน้ำ หลังแรกผ่านไป นี่ผมเห็นห้อยมากินอยู่นี่ ห้อยขวัดใหม่ๆเลยเหมือนเท่าครับนี่ เดี๋ยวใส่นี่จังหลัง ไปครับ ใส่ก่อนพี่น้อง ใส่อ้อมนี่แหละ สี่หาหลังมาใส่ลาย เดี๋ยวจะมาลุ้นกัน มาล้างแค้นมันครับมันหลุดไป หลังสุดท้ายพี่น้องแดดฮ้อน หลังนี้ว่าดีครับต้องเอาไปซ่อม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดหลังครับ ใส่มือนี่ หลอดโพเหลี่ยมมันยังเข่า คุณครับหูมันอยู่ หลังโพ้นคุณ น้ำอื่นเศร้าติพาไปยาม ไปเมือง ผมใส่บริไทยเมืองครับว่า มันอยู่ซื่อนั่น หูบักยางงามเลย มีขวยพร้อม โอ้ยเตะกับดักเจ้าของพี่น้อง มึง ใส่ไว้ว่าหัน เอามื้อเดี๋ยวมาเจอกันครับเดี๋ยวใส่ไม้กันพี่น้องครับ เจอกับดักเจ้าของ ขอใส่ไม้กัน สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง มา เดี๋ยวเวลามายาม <coughs> กับดัก <laughs> หลังแรกว่ามีหยัง ใส่ไว้ซื่อๆครับ อันนี้หอดห้อยกิน จากหลังน่ะอยู่นี่ เจ็ดแปดหลังเจ็ดหลังเนี่ยขวยมันอยู่ในพุ่มนะครับ เมืองพี่น้อง ไป ได้ตัวหนึ่งไปอยู่นี่ ไม่ห้อยมากินเข่าผมผมไม่ได้ใส่หลังนี่ไว้เมืองพี่น้อง ขี่ไม่ไหม้เลยครับนี่ นั่น โอ้ย บ่ใส่หรอมากิน ก็หูคือกันได้ล่ะ มาได้อะ เมืองนี่บ่มาเลยนี่ ไอ้เหี้ยบ่มีห้อยมาเลยครับ มันหูกลับแล้วนี่ผมว่า ไอ้เหี้ย ห้อยมันหากินอยู่นี่ ชึบ เอ้ยปลาเขา นี่ครับกล้วยมัน อยู่ในนี่ล่ะ พุ่น อยู่ทางในพุ่นครับ นี่ผมใส่ไว้ บ่ถือ โอ้ยบ่มากินเลยพี่น้อง มันหูมันมามันไปกินหม่องกัน หม่องเขาบ่ได้วางกับดักอ่ะ บ้าฉลาดแท้หนูตัวนี้ นี่ครับ วางหล่อมันอยู่นี่ โอ้ย ไหน โอ้ยดีดอยู่ครับ เฮีย ดีดทั้งหมดเถือก เมื่อนี่ โอ้ยหอยมันกินจนหมด หลังหนึ่ง บ่เถือก บ่มี ไอ้ยา หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกอีกหลังหนึ่งตัวนี้ อือโอ้ยพี่น้อง มันถือแล้วครับ ไปหาอีกหลังหนึ่ง มุมนี่ นี่ว่ามาใส่อีกหลังหนึ่งอยู่นี่แหละพี่น้อง เมื่อกี้ เฮ้ยกลับหายครับผม อึอึหมดแดง เฮ้ย อึอึอุ้ยหมดแดงพี่น้อง โอ้โห เสือกครับผมเสือกตึงครับพี่น้อง โอ้โหลากลงไปพุ่น โอ้โห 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 ปักใหญ่ครับผมนี่ อันขวยมันอยู่ทั้งล่างนะครับนี่ผมใส่ไว้นี่ พุ่นนะลากลงไปพุ่นนะ โอ้โหโอ้โหตัวสวย อึ๊บ อืม โอ้โห พี่น้องครับ ก้านคอเต็มๆแบบนี้ อุ้ย ออกไปมดแดงไม่ยังดิ มดแดงครับผม โอ้โห นี่ครับ สวยๆ ไป โอ้โห เกือบบอลอด ไม่ตัวงามครับพี่น้อง เต็มกำมือเลย หนูตัวนี้ อ่า ไม่มีทางรอด จากเงื้อมมือดำขูหลูคีรีของผู้ชายคนนี้บ่ได้ไปได้ดอก ยังมีอีกอยู่เลยครับ มันห้อยมากินเข่าอยู่ เฮ้ยเมื่อย หมด หมดกัด คือสิบ่มาใส่อีกดอกไม้นี่ ใส่ยากโพด บ่แน่คือกันล่ะครับ ถ้า บ่มีอัน หมองใส่ก็สิมาใส่อีกอยู่ <coughs> เอา ลากันไปกับหนูตัวงามๆตัวนี้แหละพี่น้อง <coughs> ก้านคอเต็มๆเลยครับผมเมือง เข่าแบบนี้ บ่มีเหลือหมดแดงกะไร โอ้หนักอีกตึงกินเข่าผม มันก็ได้กินเข่าผมอยู่น้ำมื้อนี่ที่ผมใส่ไว้ กินจนหมดแล้วล่ะ มีหลายตัวครับหนูอยู่นี่ เขาได้ไปแล้วตัวนึงอยู่แก่นั่น นี่ตัวที่สองครับหมายนี่ งามๆ ยาวขาดลาด อ้วนตุ๊ปุ เบิ่งเอาโลดครับ ก้านคอเต็มๆลากเข้าไปอีกที่เขาหูขึ้นแหละครับพี่น้อง เมื่อย เอาอย่างไรก็ขอบคุณพี่น้องที่เขาว่าเมืองเขามาติดตามให้กำลังใจเนี่ยได้ครับขอบคุณหลายๆเว้าผิดเว้าถูกแล้วพี่น้อง อย่างไรก็ฝากติดตามไว้แล้วเนี่ย ช่องน้อยๆก็อีสานบ้านเฮาครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ โอ้โห บ่มีพลาดครับผม ห้อยกินเข่าอยู่นี่ไหมว่าสิมาใส่อีกอยู่ติเนาะ หลังที่เขา บ่ได้เอา กลับไปใส่นี่มันเป็นห้อยเก่าครับมันมากิน ใส่ใหม่มันบ่เข่าเลยครับมันหู้ มันมีหนูตัวหนึ่งหลุดอยู่นี่ผมว่าอาจจะเป็นตัวนั้นก็ได้ครับ มันหลุดติดแล้วก็ถือต้านขนมัน คลิปที่เขามาใส่อยู่สานี่แหละสาโปรแรมนี่ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง เรื่องอะไรครับผม พอได้อยู่ได้กินได้ขวขอบคุณครับ สวย ห้อยอย่าง สวยๆก้านคอเต็มๆ